ที่ประชุมสภาวันนี้เนี่ยเขามีมติ
เออ
ผ่านความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยคะแนนที่แบบว่า มันเฉียดฉิวนะนี่เขียนต่ออย่างเดียวคืออะไรเนี่ยพี่จุ๋มด้วยคะแนนต่อ
ค่ะค่ะ ค่ะ อา
อ่านะเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากันนะ
ค่ะโดยคณะเป็นต่อเลยนะอา
อ่ามาดู มาดูรายละเอียดหน่อย
อาค่ะ
การประชุมวุฒิสภาเนี่ยนะปรากฏว่าเขามีวาระพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งสภาพิจารณาเห็นชอบแล้ว ทั้งนี้ครับวุฒิสภาต้องพิจารณาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบภายใน ยี่สิบ วันหลังจากที่รับร่างพรบ ด้านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้เดินทางเข้าสภาเพื่อร่วมประชุมวาระนี้ด้วย โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน เพียงแต่โบกมือทักทายสื่อมวลชนเท่านั้น จากนั้นในที่ประชุมครับ ก็มีประธานวุฒิสภาก็คือนายมงคลสุรสัจจะทำหน้าที่ในที่ประชุมนะครับเพื่อเข้าสู่วาระ ต่อมาเมื่อเวลา เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีของวันนี้ ก็ได้ขอมติจากที่ประชุมให้เว้นการใช้ข้อบังคับการประชุม ในกรณีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา เพื่อให้การพิจารณาแล้วเสร็จให้ตันให้ทันตามกรอบนะครับ นายกเศรษฐา ได้บอกว่าหลักการและก็เหตุผลตอนหนึ่งย้ำถึงความสำคัญต่อการเสนอร่างพรบนี้ เพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ภาวะทางเศรษฐกิจในประเทศนั้น มีสภาพ ที่โต เติบโตต่ำ
ค่ะ
โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวนั้นเพื่อเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจในการเงินระยะยาว หลังจากที่มีการแถลงเหตุผลเสร็จ นายกก็ได้เดินทางกลับทันทีเลย อ่าเรามีเสียงสักหน่อยไหมฮะ
โครงการนี้ที่ท่านนายกซึ่งท่านกลับไปแล้วนี่นะครับ แต่ได้ยินเสียงหมอเปรมบ้างก็ดีนะครับ ที่ท่านบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมขอยืนยันครับไม่ใช่ครับ เป็นโครงการเศรษฐกิจการเมือง คือการกู้เงิน แล้วก็เอามายิง ยิงคือให้ประชาชนเพื่อหวังผลทางการเมือง แล้วไม่ใช่ยิงนิดเดียวท่านท่านขอนิดเดียวครับ เรียกว่าเป็นการยิงทะลุมิติครับ ทะลุมิติไงครับท่านประธานครับ เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับปากชาวบ้านมายังไงก็ต้องทำให้ได้ ทำไม่ได้ ไปไม่รอดแน่พรรคเรา ดังนั้น ก็จึงต้องเอาเงินนี้มายิงไว้ก่อน ยิงเสร็จตรงนี้มิติแรกผ่านไปนะครับ มิติที่สองก็คือการเลือกตั้งคราวหน้า ก็หวังผลไปถึงครั้งนั้น ถ้ายุบสภาก่อนก็เข้าทางเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้แหละครับ ผมจึงบอกว่าไม่ใช่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นโครงการเศรษฐกิจการเมือง จากมิติที่หนึ่ง คือเลือกตั้งคราวที่แล้วรับปากหาเสียง คราวนี้เอาเงินมายิง เสร็จแล้วก็หวังผลเลือกตั้งคราวหน้า ทีนี้ต่อไปจากมิติที่หนึ่ง เป็นมิติที่สอง สุดท้าย จะเป็นมิติพิศวงครับ คือเจ๊งทั้งประเทศ ซึ่งผมคงยอมไม่ได้ที่จะเห็นวันนั้นครับ จึงขอเชิญชวนท่านวุฒิสมาชิก ได้อภิปรายอย่างกว้างขวางและก็ช่วยแสดงความเห็น เพื่อเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ว่าไม่ใช่กฎหมายอะไรจากผู้แทนมาแล้ว เราจะต้องเห็นตามเสมอไปครับ ขอขอบพระคุณครับ
และเงื่อนไขถัดไปเนี่ยคือเงื่อนไขที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันคือเงื่อนไขของการจ่ายและถอนเงินสดนะครับร้านค้าที่ รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตไปในรอบแรกเนี่ยไม่สามารถถอนมาเป็นเงินสดได้นะครับทีนี้ผมคิดว่าท่านผู้คิดนโยบายเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจธรรมชาติของการทำธุรกิจของคนรายย่อยจริงๆที่เขาใช้เงินสดหมุนต่อวันจริงๆนะครับต้นทุนเขาไม่ใช่มีแค่ ค่าสินค้าที่ใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตซื้อแต่มีค่าจ้างรายวันค่าแผงนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันซึ่งค่าต้นทุนเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถเอามาจ่ายได้ด้วยเงินดิจิทัลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขในการที่เขาถอนเงินออกมาใช้ไม่ได้เนี่ยร้านค้าที่มีสายป่านสั้นไม่สามารถหมุนเงินได้ทันเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจไม่เข้าร่วมแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการกีดกันร้านรายย่อยทั้งหมดออกจากนโยบายตรงนี้แล้วร้านจะเหลือร้านที่เป็นทางเลือกให้ทางผู้ใช้สิทธิ์ใช้เนี่ยอาจจะเหลือแค่ร้านของเจ้าสัวในทุนรายใหญ่เท่านั้น
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่มีการประชุมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดแล้ว วันนี้ก็มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติเพิ่มเติมงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เสียง ไม่เห็นด้วย สามสิบแปด เสียง งดออกเสียง สิบแปด เสียง และไม่ลงคะแนน หนึ่ง เสียง ตามที่ปรากฏบนจอนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะ
อืม
อ่ะก็ถือว่าเป็นมติผ่านความเห็นชอบ ร่างงบประมาณนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ